สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับสำหรับใครนะครับที่เจอปัญหานะครับ ล๊อกอินซ้อนจากต่างประเทศนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมมีวิธีมาแนะนำนะครับ ก็จะเป็นการเปิดในส่วนของ ทู เอฟ เอ นะครับ เพื่อป้องกันการล๊อกอินซ้อนจากต่างประเทศกันนะครับ การในคลิปนี้จะทำผ่านส่วนของแอปพลิเคชัน LINE ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับมาที่ส่วนของแอปพลิเคชัน LINE กันได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ให้เราไปที่ส่วนของหน้าแรกนะครับ แล้วไปที่ส่วนการตั้งค่าด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราจะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าของเรากันนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับที่เขียนว่าบัญชี ซึ่งจะอยู่ทางด้านบนสุดนะครับ ก็เจอแล้วก็คลิกบัญชีกันได้เลยครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราจะเข้ามาส่วนหน้าบัญชีของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการเลื่อนไปยังส่วนของด้านล่างๆสุดกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลื่อนในส่วนของปุ่มนะครับ ที่เขียนว่าการตรวจสอบยืนยันสองระดับกันได้เลยนะครับหลังจากที่เราทำการเลื่อนในส่วนของปุ่มกันแล้วนะครับ ในส่วนของปุ่มที่เลื่อนนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวๆประมาณนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราได้ทำการเปิดในส่วนของการป้องกันการล็อกอินจากต่างประเทศนะครับ เขียวๆประมาณนี้ก็แสดงว่าเราได้ทำการเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปวิธีการเปิดใช้งานนะครับป้องกันการล็อกอินซ้อนจากต่างประเทศนะครับ หรือว่าในส่วนของที่เรียกกันว่า ทู เอฟ เอ นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีนะครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำนะครับ จะเป็นวิธีการดูรูปดูลิงก์แล้วก็ดูไฟล์นะครับ ที่เราเคยส่งในแชท LINE กันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านส่วนของแอปพลิเคชัน LINE ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับเข้ามาในส่วนของแชท LINE นะครับ ที่เราจะต้องการดูได้เลยนะครับ ผมจะใช้แชท LINE แชท LINE นี้นะครับ หลังจากนั้นไปที่ส่วนของการตั้งค่านะครับ ซึ่งจะอยู่ในส่วนของด้านบนขวามือกันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกการตั้งค่านะครับ หลังจากที่คลิกแล้วเราจะเข้ามาส่งหน้าการตั้งค่าของเรากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาส่งหน้าการตั้งค่าแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนถัดไปก็ไปที่ในส่วนของแท็บ เมนูที่สองกันนะครับ ที่เขียนว่ารูปและ วิดีโอกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า รูปและวิดีโอนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของแท็บเมนูแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่ารูปและวิดีโอนะครับ ก็จะเป็นรูปและวิดีโอนะครับ ที่เรา เคยได้ส่งใน แชท LINE นะครับ หรือว่าเพื่อนส่งก็จะมาแสดงอยู่ในหน้านี้ด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูส่วนของแท็บที่สองกันนะครับ ในส่วนในส่วนของแท็บที่สองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ลิงก์นะครับว่า มีลิงก์อะไรบ้างนะครับ ที่เราเคยส่งใน ส่วนของ แชท LINE กันนะครับ ก็จะมาแสดงอยู่ในหน้านี้ทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของ แท็บสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแท็บที่เขียนว่า ไฟล์นะครับ ก็เมื่อเราคลิกส่วนของแท็บเมนูสุดท้ายนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมี ในส่วนของไฟล์นะครับที่เรา ที่เราได้ส่งในส่วนของแชท LINE นะครับ ก็จะมาแสดงอยู่ในหน้านี้ ทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแรกวิธีการดูรูปนะครับ ดูลิงก์นะครับ แล้วก็ดูส่วนของ ไฟล์เอกสารนะครับต่างๆนะครับ ที่เรา ที่เคยส่งในแชท LINE นะครับ ก็จะมี ประวัติแสดง แสดงให้เราเห็นนะครับ แล้วก็ แสดงให้เราได้ทำการค้นหาแล้วก็ดูได้นะครับ ก็จะ ไม่ต้องเสียเวลาไปเลื่อนเลื่อนเลื่อนดูกันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำนะครับ จะเป็นวิธีการค้นหานะครับ ข้อความที่เราเคยแชทในแชท Messenger ของเรากันนะครับ ก็จะเป็นการค้นหาทั้งในทั้งหมดกันเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Messenger ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการค้นหาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับมายังส่วนของแชท Messenger กันนะครับ หลังจากนั้น ก็ให้เราไปที่ส่วนของเอ่อช่องค้นหากันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการค้นหาของเรากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการ พิมพ์ในส่วนของคำที่เราจะต้องการค้นหากันได้เลยนะครับ โดยที่ผมจะพิมพ์เป็นคำคำนี้นะครับ ตามที่แสดงด้านบนสุดกันนะครับ หลังจากที่เราพิมพ์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ ผลการค้น ผลการค้นหานะครับ ก็จะ แสดงลงมาจากทางด้านล่างนะครับ ก็จะแยกกันเป็น แชทๆไปนะครับ หลังจาก ที่เราได้ในส่วนของการค้นหากันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของแชทนะครับ ที่เราจะต้องการ เข้าไปค้นหานะครับจาก เข้าไปค้นหาเพื่อที่จะดูข้อความจากแชทแชทนั้นกันนะครับ ว่าพิมพ์อะไรบ้างนะครับ หลังจากที่เรา คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า แชทข้อความของคนคนนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของถ้าเกิดว่าในส่วนของ ผลการค้นหามันจะมีหลายตัวนะครับ ก็จะแสดงขึ้นมาทั้งหมดกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของที่แชทกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลือกแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมา ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะนำมายังส่วนของแชท คำของแชทนะครับ ที่เราได้ทำการค้นหานะครับ ก็จะมายังส่วนของหน้า คำกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแรกวิธีการค้นหาข้อความนะครับ ที่เคยแชทใน แชท Messenger ของเรานะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีนะครับ